สบายดีล่ะ น้องหยังเกาะ?
น้องชา
น้องช่าง
น้องชา
น้องชาเนาะ โอ้ น้องชา
แน่ ไม่ชื่อกระดอม
โอ้ ใสเฮือนเจ้าน่ะ อยู่ไส? อยู่พุ้น โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาพร้อมฝน โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอ้า เนาะ ลาวกำลังสิหาบไปขาย พี่น้อง โอ้ย ผู้เกิบลาวก็ขาด อันนี้บ่เฮือนเจ้าน่ะ โอ้ โดย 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 อ้าว พี่น้องเอ้ย อีหล่า ตอนนั้นบ่าวบุญซื้อเห็ดปวกนำล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่แคมทาง บาดที่นี่ เข้ามาบ่พ้อลาวอยู่หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งพี่น้อง หมู่บ้านสะแลว โอ้ย ฝนตกอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ลงไปถามมันก่อน
นี่แหละเฮือนนั่นน่ะ
เนาะ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย ได้ลงคลิปน้องเพิ่นไปว่าเห็นน้องเพิ่นแบบขยันหั้นนะพี่น้อง เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่ง ก็เลยอยากให้บ่าวบุญนี่ตามหาเฮือนน้องเพิ่นแหน่พี่น้องเอ้ย บัดมาเพิ่นมาเห็นน้องลาวกำลังหาบหน่อไม้อีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบุญสิลงไปทักทายสบายดีเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ โอ้ ฝนตกซ้ำพี่น้อง อีหล่าจะไปขายทางใดเด้นี่เนาะ โอ้ โอ้ พี่น้อง สบายดี โอ้โธ่ สบายดีอีหล่า น้องหยังเกาะ?
น้องชา
น้องช่าง
น้องชา
น้องชาเนาะ โอ้ น้องชา
แน่ ไม่ชื่อกระดอม
โอ้ ใสเฮือนเจ้าน่ะ อยู่ไส? อยู่พุ้น โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาพร้อมฝนตก มาพร้อมสายฝนกระหน่ำหวั่นไหวพี่น้อง เจ้ากำลังสิไปหาหน่อไม้ขายบ่? โอ้ย พอดีแหละ บ่าวบุญว่าสิตามหาเจ้าพอดีเนาะ เพราะว่ามี FC หลายผู้หลายคนเพิ่นอยากเห็นเฮือนเจ้า แต่ตอนนี้เจ้ากำลังสิไปขายหน่อไม้บ่? ใสซะน้องเจ้าน่ะ?
อยู่เฮือน
โอ้ย ไปซั่น พาบ่าวเมือเฮือนก่อน บ่าวซื้อซอยดอกหน่อไม้นี่ ไป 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 โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอ้า เนาะ ลาวกำลังสิหาบไปขาย พี่น้อง โอ้ย ผู้เกิบลาวก็ขาด พี่น้องเอ้ย มา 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 พี่น้องมา พาเพิ่นไปเบิ่งเฮือนก่อน เด็กน้อยขยันน้องชา พี่น้องเอ้ย เป็นคนขยัน ที่ว่าบุญซื้อเห็ดปวกนำมื้อนั้นแหละ โจ้ โดย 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 พี่น้องเอ้ย ພໍດີບັງເອີນມາພໍ້ນ້ອງພໍດີ ພໍດີທາງລຸງຈັນເນາະ ຊິເຂົ້າມາຫາຄອບຄົວອີກຄອບຄົວໜຶ່ງ ເຊິ່ງເປັນເຄສຂອງບ່າວບິລລີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຊິ່ງບ່າວບິລລີເພິ່ນໄດ້ມາມອບເງິນໃຫ້ມື້ນັ້ນ 3 ລ້ານ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຈະເອົາເງິນ 3 ລ້ານນັ້ນ ບາງສ່ວນແບ່ງໃຫ້ບ່າວບິລລີເປັນຄ່ານ້ຳມັນວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ ກໍເລີຍມື້ນີ້ທາງລຸງຈັນເພິ່ນກໍເລີຍຮັບ ມັນເປັນສະພານບຸນທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ. ເອົ້າ ນ້ອງໄດບໍ່ນີ້?
ໂດຍ.
ໂອ້ ສະບາຍດີນ້ອງໄດ.
ສະບາຍດີ. ນັ່ງເຮືອນ.
ໃສເຮືອນເຈົ້າ? ໂອ້ ໂດຍ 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 ໂດຍ. ເອົາ ຈັກໜ່ອຍບ່າວບຸນມາຫາເດີ.
ໂດຍ.
ໃສເຈົ້າຢູ່ໃສກັບໃຜນີ້? ອັນນີ້ບໍ່ເຮືອນເຈົ້ານະ? ໂອ້ ໂດຍ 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 ໂດຍ. <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອເຄຊະ ຈັກໜ່ອຍທາງບ່າວບຸນມາຫາເດີ. ເມືອເຮືອນຖ້າໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິໄປຫາທາງນ້ອງຊາກ່ອນ ພີ່ນ້ອງ ໄປຊື້ໜໍ່ໄມ້ຊ່ອຍເພິ່ນເຂົາ ມາເບິ່ງເຮືອນຊານລາວກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເດັກນ້ອຍກໍຫຼາຍຊ້ຳເນາະ. ພີ່ ໂອ້ຍ <laughs> ອັນນີ້ບໍ່ເຮືອນເຈົ້ານະ? ໂອ້ ເຮືອນຫຼັງໃຫຍ່ຢູ່ເດ້ຊະເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຊ້ຍ່າງພຸ້ນເບິ່ງໄງ ບ່າວຖ່າຍເດັກນ້ອຍຫຼາຍບໍ່ໄດ້ ໄປພຸ້ນ ໄປພຸ້ນ. ໂດຍ ອັນນີ້ເນາະ ເຮືອນເຈົ້າເນາະ. ເຈົ້າຄືດຸແທ້ ຮະ? ດຸບໍ່? ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃສຊະນ້ອງເຈົ້າໄປໃສຊະ? ນ້ອງຢູ່ພຸ້ນເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີໜໍ່ໄມ້ຈັກຖົງມື້ນີ້?
ຫ້າຖົງ.
ຫ້າຖົງ. ຜູ້ໃດເປັນຄົນໄປຫາ? ເຈົ້າໄປຫາເອງບໍ່? ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຄົນໄປຫາເອງຕິ? ໄປຫາແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນບໍ່? ເຫັດມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ເນາະ. ຂາຍຖົງເທົ່າໃດມື້ນີ້?
ຂາຍຖົງ 10.
ຂາຍຖົງ 10 ພັນຄືເກົ່າ. ຝົນກຳລັງຕົກ ເຈົ້າຊິຕາກແຂ່ງຕາກຝົນໄປເລີຍແບບນີ້ບໍ່? ບໍ່ມີໝວກ ບໍ່ມີກຸບບໍ່? ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນຊານຢູ່ນີ້ຈັກຄົນນີ້?
ເກົ້າຄົນ.
ເກົ້າຄົນ ມີພໍ່ມີແມ່. ອ້າຍນ້ອງເຈັດຄົນບໍ່? ພໍ່ແມ່ເປັນເກົ້າບໍ່? ໂອ້ ເຈົ້າຄືດຸກວ່າໝູ່ບໍ່? ເຫັນຈັ່ງໃດມີແຕ່ເຈົ້າໄປຂາຍ.
ໄປຂາຍ.
ໄດ້ເງິນມາລະມາປັນກັນບໍ່? ປັນກັບໃຜ?
ປັນກັບນ້ອງ.
ປັນກັບນ້ອງ. ນ້ອງສາວເຈົ້າຜູ້ໃດໄປນຳມື້ນະ?
ໄປຫຼິ້ນ
ໄປຫຼິ້ນແລ້ວ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນໜໍ່ໄມ້ໄລ່ເນາະ.
สู้ว่าอ้ายน้าบ่าวซื้อน้ำนี่ เจ้าสิเอาเงินไปเฮ็ดหยังเกาะ
ให้น้องซื้อขนม
จื้อกันได้อยู่บ่
จื้อ
บ่าวหยัง
บ่
บ่ฮู้เนาะจื้อแต่หน้าเนาะขออนุญาตเด้อบ่าวบุญชื่อบ่าวบุญสาละวันเด้อ น้องชื่อน้องซาเนาะ บ่าวบุญซื้อ เทปปวกซอยมื้อนี้อยู่แคมทางอะเนาะ พอดีบังเอิญพ่อน้องพอดีพี่น้องเอ้ย ก็แม่นบังเอิญดอกพี่น้องเข้ามาในหมู่บ้านเจ้านี่เนาะ ปันชะแลวเห็นบ่ พี่น้องเอ้ย โอ้เด็กน้อยหลายพี่น้องหุ่มตามหลังบุญมีแต่เด็กน้อยได้เนาะแต่ว่าบ่กล้าจี้กล้องใส่พี่น้องเอ้ย ผิดกฎ YouTube เพิ่นเนาะ ปิดคอมเมนต์ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอามีแต่บุญที่ซื้อซอยเด้อ คือว่าเฮือนเรากำลังใหญ่อยู่เนาะ มี พ่อแม่มีน้องมีนุ่งเนาะ คือว่าสิบ่ขัดสนปานใดเนาะ ข้าวน้ำแต่ละมื้อก็แต่ละเทื่อกินนี่ซื้อเอาบ่ หรือมีข้าวให้
บ่มีข้าว
บ่มีข้าว อ๋อจ้ะ พ่อแม่เจ้าเฮ็ดเวียกหยังซะลูก
ไปให้
ไปไร่เฮ็ดไร่บ่ เฮ็ดกินข้าวข้าวไร่บ่เจ้ากินเฮ็ดกินอ๋อ พี่น้องถือว่ามีไร่มีนาเฮ็ดอยู่เนาะ โอเคถือว่าน้องเพิ่นก็บ่ขัดสนปานใดเพียงแต่ว่าน้องเพิ่นนี่เป็นคนดุ เป็นคนขยันพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ หน่อไม้ <laughs> ไปซะเอาไปรถนะบ่าวผู้ไป หาไปเด้อ หาว่าซื้อบัดนี้แหละพี่น้องเอ้ยซอยน้องเพิ่น คือบ่หาบใช่ไหมคานรถ หิวไปบ่ ไปพี่น้องเอ้ย โอ้ยฝนตกมาเมื่อกี้ก็แดดล่ะ ขอโทษขออภัยพี่น้องบ่บุญบ่ได้ใช้ไม้กันสั่นเนาะเมื่อกี้ ฝนตกเนาะ น้องซาคนขยันพี่น้องเอ้ย มาพ้อเฮือนน้องแล้วแล้วเนาะเฮือนน้องเพิ่นก็ ใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวบ่ค่อยขัดสนปานใดเพียงแต่ว่าน้องเพิ่นนี่เป็นคนดุเป็นคนขยันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออเอาไว้ละ
อืม
อ๋อโถ่ เรียกเบิดเลย
อืม
มาเข้าให้เราเลยทางบ่จันก็ได้
มาพร้อมฝน
<laughs>
พี่น้องเอ้ย
เออชื่อเพิ่นนี่ได้นี่
นี่ น้องซ่า
น้องพุทธา
น้องพุทธา
อืม
แต่ว่าน้องมากัดน้องกระทันเนาะ
ใช่ละเฮือนเรา
พุ่นเฮือนลาวอยู่พู้
โอ
หลังใหญ่อ้ยู่
ธรรมดาอยู่เนาะ
ธรรมดาอยู่พี่น้องเอ้ย
รู้จักทำมาหากินมันก็ได้ดังใหญ่
แม่น
บ่ฮู้หากินก็ดังน้อย
อืม
<laughs>
น้องเป็นคนดุเด้บ่อยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ย
เออ เดี๋ยว
หาเงิน
เออสสัมภาษณ์แล้วค่ะ
โดยหาเงินเลี้ยง น้องเนาะ หาเงินเลี้ยงน้องเลี้ยง อ้ายบ่ เจ้ามีเอื้อยมีอ้ายแหล้วเนาะ อ้ายเอื้อยเจ้าไปไสซะ
ไปเล่น
ไปเล่น เจ้าคือบ่ไปเล่นจ้ะ
เขาอยากขายหน่อไม้
เออ ແປກເນາະ ອ້າຍນ້ອງເຈົ້າພັດມັກໄປຫຼິ້ນ ເຈົ້າພັດບໍ່ມັກໄປຫຼິ້ນ ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ໄປຫຼິ້ນ?
ຂ້ອຍຢາກມີເງິນ ຢາກໄດ້ເງິນ.
ຖ້າວ່າໄປຫຼິ້ນມັນບໍ່ໄດ້ເງິນແມ່ນບໍ່? ໄປຫຼິ້ນນະມັນມ່ວນເດ້ ມັນມ່ວນແຫຼະ ຈັ່ງວ່າເພິ່ນຢາກໄປຫຼິ້ນ ເຈົ້າບໍ່ມ່ວນບໍ່? ອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງເຈົ້າໄປຫຼິ້ນເບິດ ເພິ່ນໄປຫຼິ້ນກາງບ້ານກາງຫຍັງນີ້ບໍ່?
ທາງພຸ້ນ.
ຢາກໄປຫຼິ້ນນຳເຂົາຢູ່ບໍ່?
ບໍ່.
ບໍ່ຢາກໄປ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເດັກນ້ອຍຫຼາຍຂະໜາດພີ່ນ້ອງພຸ້ນເນາະ ຫຼາຍ ເດັກນ້ອຍຫຼາຍເນາະ ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍເຫັນບໍ່?
ເຄີຍ.
ເພິ່ນວ່າຢ້ານມີຂອງແຈກຂອງແຖມບໍ່? ຢາກມີຂະໜົມບໍ່?
ຢາກມີ.
ກໍບໍ່ມີແຫຼະ ຖ້າວ່າບໍ່ໄປຫາເນາະ ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ຄືເຈົ້ານະ ບໍ່ໄດ້ເງິນແຫຼະ ກໍໄປຊື້ຂະໜົມເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນລາວກໍຫຼັງໃຫຍ່ຢູ່ ກໍບໍ່ໃຫຍ່ ກໍທຳມະດາຢູ່ພີ່ນ້ອງ ແອ້ມເປັນຝາເພດານເນາະ ເອົາເພດານແອ້ມ. ໃຜເຮັດເຮືອນໃຫ້ເຈົ້າ?
ພໍ່ເຮັດ.
ພໍ່ກັບແມ່. ພໍ່ກັບແມ່ເຈົ້ານີ້ຄືຊິເປັນຄົນດຸເນາະ. ແຕ່ລະມື້ລາວຢູ່ເຮືອນຢູ່ບໍ່ ພໍ່ແມ່ເຈົ້າ?
ມັນໄປໄຮ່.
ໄປໄຮ່ຊຸມື້ ຕື່ນມາແລ້ວແມ່ນໄປໂລດ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄືຄົນຂະຫຍັນເນາະ ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ລາວມີຢູ່ມີກິນເນາະ. ຄົນຂີ້ຄ້ານແຫຼະ ບໍ່ມີກິນເນາະ ບໍ່ມີເງິນເນາະ ຄົນຂີ້ຄ້ານເນາະ. ຄົນດຸແຫຼະມີເງິນ. ໃຜບອກໃຜສອນເຈົ້າ ເວລາໄປຂາຍເຄື່ອງຂາຍຂອງນີ້ ເຈົ້າໄປເອງບໍ່ ມີຄົນສອນ?
ແມ່ສອນ.
ແມ່ສອນ ແມ່ບອກເຈົ້າບໍ່? ແລ້ວແມ່ຄືບໍ່ບອກນ້ອງກັບອ້າຍເຈົ້າຊະ?
ອໍ ບໍ່ຮູ້ຈັກ.
ເພິ່ນບອກແຕ່ເຈົ້າຜູ້ດຽວນີ້ບໍ່? ເວລາໄປຫາໜໍ່ໄມ້ໄປກັບໃຜ?
ໄປກັບນ້ອງຈົງ ນ້ອງແພງ.
ນ້ອງເຈົ້າເອງນະບໍ່? ໝູ່ບໍ່?
ໄປກັບໝູ່.
ໝູ່ເຈົ້າມີຈັກຄົນໄປນະ?
ສາມຄົນ.
ໃຊ້ລາວໄປຂາຍແລ້ວບໍ່?
ມາຂາຍແລ້ວ ຂາຍເມື່ອກີ້ນີ້ ບ່າວຮັນລີເອົາ.
ບ່າວບິລລີເອົາ. ອໍ ເຈົ້າຄືບໍ່ໄດ້ ເຈົ້າບໍ່ທັນບ່າວບິລລີຊ້ຳ. ບໍ່ໃຊ່ໝູ່ເຈົ້າເອີ້ນມາເບິ່ງຄົນໃດ? ມາພີ້ລະ ມາພີ້.
ພຸ້ນ ຢູ່ບໍ່ແນ່
ຄົນໃດໄປຂາຍໜໍ່ໄມ້ກັບເຈົ້າ?
ຢູ່ບໍ່ແນ່.
ບໍ່ມາ ບໍ່ມາ ຜູ້ນີ້ບໍ່ມາ ບໍ່ມາ.
ອີ ເອົາ
ຜູ້ໃດໄປຫາໜໍ່ໄມ້?
ສາມຄົນ.
ສາມຄົນນີ້. ເຈົ້າຄືດຸແທ້ ໄດ້ຂາຍຈັກຖົງເຈົ້າ?
ສອງ.
ສອງ.
ໂດຍ.
ຜູ້ນີ້ເດ?
ນີ້ສອງ.
ເຈົ້າກໍສອງ.
ສີ່.
ສີ່.
ໂດຍ.
ສອງ ສີ່ ຂອງນາງຊາຈັກຖົງ?
ຫ້າ.
ຫ້າ ສອງ ສີ່ ຫ້າ. ໂອ້ ເຈົ້າໄດ້ຫຼາຍກວ່າໝູ່ເນາະ. ໄປນຳກັນບໍ່ ໄປແຕ່ເທື່ອກະ?
ໄປນຳກັນ.
ໄປນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄວາມຝັນພວກເຈົ້າໃຫຍ່ຂຶ້ນມາຢາກເປັນຫຍັງ?
ถาม
ช่วยพ่อแม่เฮ็ดไร่
ช่วยพ่อแม่เฮ็ดไร่
โดย
น้องขออนุญาตถามคืน น้องຊື່หยังเกาะ?
ຊື່ນ້ອງແນງ.
ນ້ອງແນງ. ໃຫຍ່ຂຶ້ນມາເຈົ້າຢາກເປັນຫຍັງລູກ? ຫຶ? ໃຫຍ່ຂຶ້ນມາເຈົ້າຢາກເປັນຫຍັງ? ມີຄວາມຝັນຫຍັງບໍ່? ຮະ?
ລາວຢ້ານ.
ລາວຢ້ານ. ບໍ່ຢ້ານກະຢ່າ ບ່າວເປັນຄົນໃຈດີເດີ. ມີເຫັນເດັກນ້ອຍເປັນຄົນດຸຄົນໝັ່ນນີ້ ບ່າວຊິມັກຊື້ຊ່ອຍເນາະ. ອີຫຼ້າເດ້ຊະ ຊື່ຫຍັງເຈົ້າ?
ຊື່ຈົງ.
ຈົງ.
ໂດຍ.
ນ້ອງແນງ ນ້ອງຈົງ. ໂດຍ. ຄວາມຝັນໃຫຍ່ຂຶ້ນມາຢາກເປັນຊ່ວຍເຫຼືອພໍ່ແມ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ອາຍຸຈັກປີລະເຈົ້າ?
14.
14 ແຫຼະ. ອີຫຼ້າອາຍຸຈັກປີຊະ?
10.
ຮະ?
10
10 ປີ. ນ້ອງ 12 ແມ່ນບໍ່? ນ້ອງຊາຍ 12 ແມ່ນບໍ່? ເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ເອົາ ເອົາເນາະ. ຈັກຖົງກໍຫ້າຖົງເນາະ.
ຫ້າຖົງ.
ຫ້າຖົງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງໄປຫາຊື້ ແລ້ວກໍຢາກກິນຂະໜົມວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວເບິ່ງກ່ອນເດີ ບຸນເບິ່ງຂະໜົມໃຫ້ກ່ອນເດີ. ບຸນມີໝີ່ມານຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີໝີ່ມານຳຊິໃຫ້. ຕຶບ ນ້ອງເພິ່ນກໍບໍ່ສະບາຍ ຈັກຫອກແອກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄົນຂະຫຍັນຕ້ອງໄດ້ຂະໜົມ ຄົນຂີ້ຄ້ານບ່າວບຸນບໍ່ໃຫ້. ອ້າວ ຂອບໃຈ. ນົບມືກ່ອນ ນົບມືກ່ອນ. ເອົາຕະ ນົບມືກ່ອນ. ເນາະ ໂອເຄ ເມືອບັດນີ້.
ເມືອ.
ຮະ?
ບໍ່ຢາກເມືອ.
ຢາກເມືອແຫຼະ ເມືອໂລດ. ຮະ? ເມືອໂລດ. ເມືອໄດ້ແມ່. ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ເມືອ? ຍັງບໍ່ໄດ້ເງິນ. <laughs> ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ດຽວບາງຄົນເອົາຂະໜົມໃຫ້ກ່ອນ. ເອົາປາກະປ໋ອງກໍໄດ້. ເອົາ ເຄີຍກິນຢູ່ບໍ່?
ເຄີຍ.
ອ້າວ ອ້າວ ດຽວກ່ອນ ມີອີກ ຍັງບໍ່ພໍສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ມີສອງຫໍ່. ເອົາ ປັນກັນຄົນລະສອງຫໍ່ ປັນກັນເດີ. <laughs> ດີໃຈບໍ່?
ດີໃຈ ດີໃຈ.
ບັດນີ້ບ່າວຈະເອົາເງິນໃຫ້ ບັດນີ້ເດີ ເອົາເງິນໃຫ້.
50,000 เนาะ เอาไว้ เก่งหลายเด้อ เป็นคนขยัน เห็นบ่ ตั้งใจ คนอยากได้อยากมี มื้อหน้ามื้อในมันต้องมีเด้อ บ่าวบุญเป็นกำลังใจให้เด้อ บ่ต้องท้อ สู้ตลอดเด้อ คนคิดอยากซอยพ่อแม่น่ะ นับมื้อนับเจริญเด้อ
โดย
ไปไสไผกะแพง เห็นบ่ บ่ต้องเป็นคนขี้ดื้อ บ่ต้องเป็นคนมักไปเล่นหลายเนาะ ไปเล่นกะไปได้อยู่เป็นบางเวลาเด้อ
โดย
<laughs> อ้าย พี่น้องเอ้ย ครบบัดนี้เนาะ ได้หน่อไม้แล้ว ฝนก็ตกแฮงปานนี้ เจ้าก็ยังสิไปอยู่เนาะ เจ้าบ่ย้านเป็นหวัดบ่ บ่ ก็เหลือกรุ๊บอันเดียวบัดนี้ เอ้า กรุ๊บไว้ใส่ กรุ๊บของลุงจันทร์เพิ่น พี่น้องเอ้ย เอาไว้ใส่เด้อ เอาเชือกมัดเด้อ เวลาไปหาบหน่อไม้ขายก็ใส่กรุ๊บไปนำ เห็นบ่ <laughs> เอา มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสซอยน้องเพิ่นอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าเป็นบุญของบ่าวบุญเอง แล้วก็เป็นบุญของน้อง ได้มาเห็นกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ได้ชดซอยน้องเพิ่นเป็นเบื้องต้น บ่าวบุญกันเนาะ สิซอยหลายกว่านี้บุญก็บ่มีคือกันเนาะ ได้หยิบยื่นน้องเพิ่นเป็นเบื้องต้นเด้อ มื้อหน้ามื้อในพ้อกัน บ่าวบุญสิซื้อซอยอีกเด้อ ไปซะ เมือซะเด้อ มาสบายดีก่อน สบายดี สบายดี ไปไป เมือ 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 พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ก็เป็นหน่อไม้ไร่เนาะ พอดีแหละ ขากลับเมือ พี่น้องเอ้ย มีแต่หน่องามๆ มีแต่หน่องามๆ โอเค เดี๋ยวบุญสิไปถ่ายบ้านน้องเพิ่นให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปตามถึงบ้านน้องเพิ่น เมื่อกี้ไปก็ยังบ่ได้ถ่ายเบิดปานใดเนาะ พี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นเฮือนน้องซาเพิ่นเนาะ ก็ธรรมดาอยู่เนาะ ก็ถือว่าบ่ได้อยู่คือกระตงกระตูบเนาะ อันนี้แหละเพิ่นก็เอิ้นเฮือนของคนดุเนาะ หรือว่าคนขยันหมั่นเพียร คิดอยากหาซอยพ่อซอยแม่เนาะ พ่อแม่เพิ่นก็ดุเนาะ ลูกก็เลยดุนำ ผู้มาก็อุ้มน้อง เอาน้อง พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา จังใดก็ดีมุกดีใจเนาะ ฝากถึงเนาะ ครอบครัวที่ว่าอยากได้อยากมีเนาะ อยากมีเงินมีคำ อยู่ล้ามันบ่มีเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากถึงครอบครัวที่ขัดสนอยู่ตอนนี้เนาะ ก็ขอให้สู้ๆ เวียกสู้งานคือน้องซาเพิ่นนี่เด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกก็บ่อยู่บ่เซา อยากไปค้าขายเนาะ ไปหาหน่อไม้หน่อมันไปขาย พอได้เงินมาให้น้องซื้อขนมลาวก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าอยู่บ้านนี่ก็หลายครอบครัวอยู่เนาะ ยังกระปอกกระแปกอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็น ครอบครัวน้องใดเนาะ เฮือนน้อย ข้อกระตูบพี่น้องเอ้ยเนาะ กะเฮือนน้องอีหยังล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ทางบ่าวบุรีเพิ่นได้ถ่ายทำเนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาฮอดจอดเถิงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ขึ้นมาหา โอ้ย ค่อยๆ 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 โอ้ โอ้ บ่คอมันแฮงเบิ้นพี่น้องเอ้ย โอ้โห เบิ้นบึ้นพี่น้องเอ้ย <laughs> อ๋อ จ้ะ โอ้ เข้ามาในก็มีหลายหลังคาเฮือนนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ้ย เป็นเฮือนกระต๊อบกระแต๊บ หลังน้อยๆ พี่น้องเอ้ย อยู่ตามป่ากล้วยเนาะ เอาซะ โอเค พี่น้องเนาะ ทางบ่าวบุญก็สิได้ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดจอดเถิงเฮือนซานลานแป้นของน้องซา ขอให้พี่น้อง FC คอมเมนต์เข้ามาหลาย อยากตามเข้ามาถึงบ้าน เพราะว่าน้องเป็นคนขยันเนาะ ก็เลยซื้อซอยหน่อไม้เพิ่นห้าถุงพี่น้องเอ้ยเนาะ จะได้ก็พบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง คลิปนี้ลาก่อน ขอบคุณขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกท่านที่เข้ามารับมาชมเนาะ คลิปนี้ไปก่อน พบกันคลิปหน้า สบายดีและสวัสดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์เข้ามากับช่องยูทูบบ่าวบุญ สาละวันเนาะ ไปพี่น้อง